สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่สุโขทัยโดยอบจ.สุโขทัยนะคะวันนี้พิเศษเลยค่ะเพราะว่านำพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะเพราะว่าวันนี้เขามีกิจกรรมพิเศษที่เรียกว่าเป็นงานใหญ่เลยนะคะด้านหลังตรงนี้ค่ะนี่เลยนี่คืองานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารการเดินทางนะคะหรือว่าของดีประจำจังหวัดทุกๆจังหวัดค่ะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าจังหวัดสุโขทัยของเราเองก็มั่นใจนะคะว่าเรามีดีไม่แพ้จังหวัดใดเช่นเดียวกันค่ะในโอกาสนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะคะนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านดรพันศิริกุลนาสิริค่ะจึงได้เข้ามามีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้นะคะแล้วก็จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องตัวแทนของผู้ประกอบการในจังหวัดสุโขทัยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเปิดช่องทางทางธุรกิจของตัวเองนั่นเองค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับท่านนายกนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในพิธีเปิดกันก่อนดีกว่าค่ะ
การแสดงศิลปวัฒนธรรมนานาชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศคู่เจรจาหกประเทศ และการแสดงร่วมสมัยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรุณากล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดงานในลำดับต่อไป
ขอให้การจัดงานครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ผมขอเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแนนก็เดินทางมาจนกระทั่งมาอยู่กันที่ด้านหน้าของจังหวัดสุโขทัยแล้วค่ะครั้งนี้เขามีสโลแกนว่าเป็น รุ่งอรุณแห่งความสุขด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับเกียรติจากเจ้าบ้านตัวจริงที่เดินทางจากจังหวัดสุโขทัยเพื่อมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาภายในงานนี้เลยนะคะ ท่านก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยค่ะ ท่านดรพันศิริบุรณศิริค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ได้มาพบกับท่านดรถึงที่นี่เลยนะคะ ครั้งนี้ค่ะจังหวัดสุโขทัยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับงานเทศกาลท่องเที่ยวไทยอย่างไรบ้าง
ในปีนี้นะคะเทศกาลท่องเที่ยวไทยภายใต้แนวคิดว่าเที่ยวไทยหัวใจใหม่ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแห่งการหลงรักประเทศไทย จังหวัดสุโขทัยของเราเนี่ยค่ะได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัดต้นแบบนะคะเมืองวัฒนธรรมเชิงการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเองนะคะก็สนับสนุนแล้วก็ดำเนินโครงการสำหรับโครงการชวนเที่ยวโดยอบจ.สุโขทัยอย่างต่อเนื่องตลอดมา แล้วกับมหกรรมการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเราก็สนับสนุนททท.
ค่ะ
ในการให้มาจัดศูนย์นิทรรศการจัดบูธเผยแพร่สิ่งดีๆที่มีของจังหวัดสุโขทัยเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศและก็ชาวต่างชาติได้รู้จักจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ไปเที่ยวสุโขทัยมากขึ้นค่ะค่ะ
อืม ค่ะก็คือว่าสิ่งที่เราดำเนินการอยู่โดยตลอดอยู่แล้วเนี่ยค่ะได้มีโอกาสนำมาประมวลแล้วก็จัดแสดงให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนในพื้นที่ภายนอกได้มีโอกาสเห็น
ใช่
พอจะกระซิบหน่อยได้ไหมคะว่าไฮไลท์หลักๆของบูธของเราในวันนี้เนี่ยค่ะมีอะไรกันบ้าง
อ๋อของสุโขทัยนะคะมีทั้งในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของหัตถกรรมในเรื่องของอาหารการกินตลอดจนนะคะในสิ่งดีๆที่เราบอกว่าหลงรักประเทศไทยหลงรักจังหวัดสุโขทัยถ้าซื้อสินค้าในบูธของสุโขทัยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พันบาทสามารถที่จะลุ้นชิงโชคตั๋วเครื่องบินไปกับสุโขทัย
โอ
นะกรุงเทพม้หานครได้ฟรีค่ะ
อ๋อนี่ก็คือว่าตอบโจทย์กับแคมเปญในปีนี้เลยที่เขาบอกว่าเที่ยวฟรีมีจริง
ใช่แล้วค่ะ
ทางจังหวัดสุโขทัยเองก็มีแพ็กเกจสำหรับการที่จะได้ไปไปเที่ยวฟรีๆอ้อ
อ่าค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นมีหรือเปล่านะแต่สุโขทัยมีค่ะอ่าค่ะ
สุโขทัยมีแน่นอนนะคะรับรองว่าได้มาเต็มอิ่มกับศิลปะวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านแล้วถามนิดนึงค่ะท่านนายกค่ะว่าจากการมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะทางจังหวัดสุโขทัยมีความคาดหวังถึงผลประกอบการหรือว่าการรายได้ตอบรับหรือว่าการให้ความสนใจในด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อ่าหนึ่งค่ะในความเป็นสุโขทัยเองอยากให้พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยตื่นตัวกับจังหวัดของเราเนี่ยค่ะที่ได้รับการคัดเลือกจากระดับประเทศเนี่ยค่ะให้เป็นจังหวัดต้นแบบ
ค่ะ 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 อ
เมืองวัฒนธรรมืเชิงการท่องเที่ยวสุโขทัยมีสิ่งดีๆหลายๆประการที่อยากจะเผยแพร่ให้กับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยได้รับรู้รับทราบเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ อืม
พร้อมแล้วค่ะสำหรับบูธของจังหวัดสุโขทัย
ค่ะเรียกว่าโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้แลกเปลี่ยนนำสิ่งดีๆของเราออกสู่สายตาให้คนอื่นได้เห็นในขณะเดียวกันเราก็ไปมองว่าที่อื่นมีอะไรที่สามารถเป็นต้นแบบให้เรานำมาปรับปรุงและพัฒนาของของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยโอ้โหพูดขนาดนี้แล้วนะคะชักอยากจะเห็นแล้วค่ะว่าวันนี้นะคะบูธกิจกรรมของจังหวัดสุโขทัยมีไฮไลท์อะไรเด็ดๆบ้างงั้นเดี๋ยวต้องรบกวนท่านนายกพาแนนเที่ยวหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่า อ่าค่ะ ใช่ เออค่ะตกลงเลยค่ะ
เอาละค่ะก่อนที่เราจะเดินทางไปยังจุดต่างๆที่เป็นจุดแสดงนะคะของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเรามาแนะนำกันดีกว่าว่าซุ้มด้านหน้าที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นี่คืออะไรคะ
ค่ะ อ่าค่ะนี่คือวัดศรีชุมนะคะเป็นที่ประดิษฐานของพระอาจนะพระศักดิ์สิทธิ์นะคะอ่าซึ่งในสมัยสุโขทัยเชื่อกันว่าเวลาที่เราจะมีการออกรบเนี่ยค่ะเราก็จะไปกราบสักการะพระศักดิ์สิทธิ์พระก็จะพูดได้นั่นก็คือกลอุบายของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง
โอ้ ค่ะถ้ามีโอกาสได้ไปสุโขทัยก็อย่าลืมไปสักการะท่านด้วยนะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะท่านนายกคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ในส่วนแรกนี้นะคะเป็นหัตถกรรมค่ะ
ค่ะ
เครื่องทองแล้วก็เครื่องเงินของสุโขทัยเครื่องทองเครื่องเงินสุโขทัยเนี่ยถอดแบบลวดลายจากสถาปัตย์ปูนปั้นโบราณสถานของสุโขทัยซึ่งรับการยกย่องว่าเป็นมรดกของโลกนั่นเองค่ะค่ะเครื่องทองเครื่องเงินค่ะค่ะ
อืม ค่ะ อืม งานสุโขทัยเนี๊ยบมากๆละเอียดมากๆนะคุณผู้ชมค่ะสังเกตเห็นว่าวิธีการเล่นลายของเขานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเงิน
คือเล็กกว่าเส้นด้ายอีกค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อายุของของงานเนี่ยค่ะที่เขาสืบทอดกันมาเนี่ยจริงๆแล้วยาวนานแค่ไหนคะ
อ่าก็นับได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยล่ะค่ะนะคะสมัยสุโขทัยเนี่ย
โอ้ ที่ที่ประเทศไทยยังมีราชธานีคือสุโขทัยอยู่
มีมีความปราณีตทั้งในเรื่องของศิลปะปูนปั้นในเรื่องของหัตถกรรมในเรื่องของอาหารการกินก็ทำกันอย่างปราณีตเป็นช่างฝีมือที่มีความปราณีตมากค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเรียกว่าอยู่คู่กับวิถีชีวิตไม่ใช่แค่ว่าเป็นเครื่องประดับอย่างเดียวแต่ว่าในอุปกรณ์การใช้อุปโภคบริโภคต่างๆก็จะมีเครื่องเงินแล้วก็เครื่องทองที่เป็นงานสุโขทัยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมคะว่าเหมือนอย่างสมมติงานประมาณนี้ค่ะอย่างนี้นี่ใช้เวลาทำนานแค่ไหนคะ
เหมือนชิ้นนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันน่ะค่ะ
อ๋อสี่ถึงห้าวัน
เพราะว่าเขาต้องตีเงินเป็นแผ่นก่อน
อ๋อค่ะ
ดีแล้วค่อยมาเลื่อยฉลุเพื่อให้ได้เป็นลายฉลุแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยลงสีอีกทีหนึ่ง
เอ่อ ยังไม่เสร็จค่ะ
อุ๊ยยังไม่เสร็จอีก
ต้องรีดเส้นเงินให้เหมือนด้ายอะค่ะ
อ่า
โอ
มาขด้ติดลาย เห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะลายนูนเป็นลายชัดขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อที่เราเห็นเป็นลายๆอย่างนี้
ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะงานของเขาละเอียดมากๆนะคะกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยต้องอาศัยความพยายามนะคะแล้วก็ความละเอียดถี่ถ้วนนะคะกว่าจะตีเป็นแผ่นกว่าจะปั้นเป็นเส้นลวดลายลงสีนะคะโอ้โหใช้เวลายาวนานทีเดียวนะคะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมนะคะของชาวจังหวัดสุโขทัยนั่นเองโอเคค่ะเดี๋ยวเราต้องเรียนเชิญไปที่จุดต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะผ้าหมักโคลน
ผ้าหมักโคลน
ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อมากของจังหวัดสุโขทัย
อ๋อค่ะ
ได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
ว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนสุโขทัยอาชีพอาชีพทำไร่ทำนานะคะแล้วก็ทำให้ชายผ้าเนี่ยก็เกิดความนิ่มแล้วก็
ค่ะ ติดโคลนอ๋อ
ผ้าเนี่ยนิ่มนวลแล้วก็น่าใส่มาก
อ๋อ โอ้เป็นความบังเอิญที่โชคดีมาก
ก็เลยมีการ ทำเป็นผ้าหมักโคลนอย่างเป็นจริงเป็นจัง
อ๋อ
เนี่ยค่ะผู้สืบสาน
โอ้มันมาจากจุดกำเนิดตรงนี้ไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเราเรารู้สึกจริงๆนะคะว่าเอกลักษณ์ของผ้าหมักโคลนเนี่ยคือความนุ่มทำให้ใส่ได้สบายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราเราทำสีเส้นด้ายก่อนแล้วมาหมักโคลน
ทำสีเส้นด้าย
อ่า
ครับผมแล้วไปหมักโคลน
ก่อนแล้วก็ไปหมักโคลน
อ่า
เราไปซักล้างจนสะอาดเรามาทอ
โอ้โห
ครับผมทอเสร็จเป็นผืนเราไปหมักไปย้อมอีกที
โอ้โห
เราค่อยมาตัดเย็บสวมใส่
สวยงามมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการออกแบบดีไซน์ก็เริ่มมีการผสมผสานให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะค่ะ ก็สามารถที่จะแต่งได้หลายแบบเครื่องเงินสุโขทัยเครื่องเงินโบราณ
สามารถสวมใส่ได้จริง ค่ะ อืมค่ะแล้วปัจจุบันนี้ค่ะเอ่อเอ่อนวัตกรรมหรือว่าวิทยาการของเราเนี่ยค่ะได้รับการตอบรับจากคนภายนอกมากขึ้นหรือว่าน้อยลงอย่างไรบ้าง
ค่ะ อ่า
อ๋อมากขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้เราอ่ะได้อ่ารางวัลกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวจีค่ะ
อืม
ไปรับมาเมื่อเช้า
มี
อ่
นี้เอง
รางวัลการันตีอย่างงี้ยิ่งทำให้ความ
า
ค่ะ
นิยมของผู้บริโภค
อ่า
ค่ะไม่เป็น
ยิ่งมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในการบริโภคได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วยอดขายเป็นไงวันนี้
วันนี้ก็ดีค่ะ ก็ยอดก็ทะลุเป้าค่ะคาดค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ราคาเดียวกับซื้อที่สุโขทัยเลยเปล่าคะ
เกินคาด ราคาเดียวกันเลยค่ะ
โอ้โฮ
ถ้าลูกค้าท่านไหนมาที่นี่ก็เหมือนไปที่สุโขทัย
นี่เลยคุ้ม
อ่า
ค่ะ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ๆต้องมาต้องมานะคุณผู้ชมค่ะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของศิลปะหัตถกรรมในเรื่องของสินค้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะเรายังส่งเสริมการท่องเที่ยวของคนรุ่นใหม่
ค่ะ อื
ด้วยการท่องเที่ยวแบบรักสุขภาพด้วย
ม ค่ะ
ชมทัศนียภาพของความเป็นสุโขทัยอย่างแท้จริงด้วย
ค่ะ
ในเรื่องของการปั่นจักรยานค่ะปั่นจักรยานสองล้อท่องเมืองมรดกโลกค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ใช่ไหมคะอย่างงี้เวลานักท่องเที่ยวหรือว่าน้องๆหนูๆที่พอเวลามีวันว่างๆก็สามารถที่จะรวมทีมกันมาหากิจกรรมอะไรดีๆกันได้
ใช่เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะปั่นจักรยานเนี่ยไม่มีมลภาวะอะไรและยังได้รับการออกกำลังกายด้วยตลอดจนได้ชมทัศนียภาพที่เป็นเมืองโบราณสถานเมืองประวัติศาสตร์ก็ถือว่าเป็นความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขกันอย่างยิ่งเลยทั้งระบบครอบครัวก็ได้แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของประเทศไทยไปด้วย
ค่ะ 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 อืมค่ะ โอ้โฮดีมากเลยนะคะทำกิจกรรมดีๆได้สุขภาพและที่สำคัญคือได้ซาบซึ้งถึงประวัติศาสตร์อันล้ำค่าของจังหวัดสุโขทัยด้วยแล้วต้องถามนิดหนึ่งค่ะว่านอกเหนือจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วชาวต่างชาติให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวในแนว
อ๋อชาวต่างชาติให้ความสนใจมากส่วนใหญ่ก็จะมากันโดยอิสระอาจจะมา
เหรอคะ อ๋อ
แบบเป็นส่วนตัวหรือว่ากรุ๊ปทัวร์เล็กๆเนี่ยค่ะก็จะเข้ามาที่สุโขทัยเยอะมาก
อ๋อค่ะ
ในส่วนของการต้อนรับนะคะเราก็มีสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
ที่ผู้ประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์หรือร้านอาหารต่างๆเนี่ยค่ะก็รวมตัวกันเพื่อจะสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะ โอ้
นะคะ
ทุกคนดูน่ารักสดใสมากๆนะคะคือถ้าสมมุติว่าใครที่มีโปรแกรมว่างอยู่อยากจะมาสุโขทัยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี
ใช่
มาที่นี่
เริ่มต้นที่นี่เลยอ่า
มาที่นี่เลยนะคะ อันนี้ขอแนะนำที่พักในสุโขทัยค่ะ
อ๋อก็คือจะมีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทั้งในเรื่องของการเดินทางที่พักสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้นี่คือมีเป็นแบบแพ็กเกจดีๆเหมือนบางคนมาเที่ยวงานอย่างงี้เขาต้องการราคาที่เป็นโพรโมชันที่นี่มีบริการไหมคะ
โปรโมชั่นนะคะ เราไม่ต้องการเท่าไหร่ แต่เราอยากให้ความประทับใจ
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมคะ
service สำคัญยิ่งกว่าราคา
ใช่ไหมคะดีกว่าราคาค่ะ
ค่ะ
ราคาตรงไหนก็เจอได้
ค่ะ ค่ะ
แต่การบริการไม่เจอง่ายๆ
ต้องที่สุโขทัยเท่านั้นนะคะ
ใช่ไหมใช่ค่ะ
มางานในครั้งนี้นะคะ สังเกตเห็นอย่างหนึ่งก็คือความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนเลยนะคะส่วนเอกชนการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนานาเลยอยากจะทราบค่ะท่านนายกค่ะว่าท่านมีแนวคิดหรือว่านโยบายอย่างไรคะที่จะรวบรวมพลังทั้งหมดของจังหวัดสุโขทัยให้มาเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนี้ได้ค่ะ
ในโอกาสที่เราได้อยู่ในบทบาทของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยค่ะ เห็นพลังของกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมีพลังอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักในในชาติในแผ่นดินในความเป็นคนสุโขทัยเนี่ยเหนียวแน่นมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราเป็นเมืองวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวเราเอามาผนวกกันอย่างไร ตลอดจนอบจ.เองเนี่ยค่ะก็มีภารกิจในส่วนของการคืนกำไรให้กับนักท่องเที่ยว คืนกำไรให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว อย่างเช่นมาในครั้งนี้ค่ะ เราก็เลยชวนผู้ประกอบการการท่องเที่ยวมาที่จะเปิดว่าเรามีอะไรดีๆในสุโขทัย
อืมค่ะ ค่ะ
รวมทั้งการสนับสนุนในกิจกรรมด้านอื่นๆอีก เช่นมาตรฐาน ของผู้ประกอบการควรจะยังไงอบรมพัฒนาบุคลากรส่งเสริมการศึกษาการดูงาน
ค่ะ
อันนี้ก็ส่งเสริมกันแทบทุกเรื่องค่ะค่ะค่ะ
อืมค่ะขออนุญาตหันมาถามคุณพี่ดีกว่านะคะว่าการที่ได้รับความร่วมมือดีๆแบบนี้ได้รับการสนับสนุนดีๆแบบนี้จากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยค่ะเรามีความรู้สึกอย่างไรคะในฐานะของผู้ประกอบการ
ค่ะ อ่า ในฐานะของผู้ประกอบการนะคะ ในเมื่อเรามีแม่บ้านคือนายกอบจ
ค่ะ
ท่านพันศิริกุลนาสิริ ท่านเป็นคนที่ดูแลเหมือนกับครอบครัว เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
ท่านสามารถจะมาดูได้ แล้วเราก็เลยต้องรักกัน รักกัน
เราก็เลยรักกัน
ทุกคนรู้สึกว่าเราคือ
เราก็เลยรักกัน ค่ะ
เราก็เลยรัก
ครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
กัน
เราก็เลยรักกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นนะคะว่าความรู้สึกอบอุ่นแบบครอบครัวแบบนี้คุณจะสามารถสัมผัสได้ที่ไหนที่นี่ที่เดียว
นะ สุโขทัยค่ะ
ที่สุโขทัยค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่ท่านนายกบอกว่าต้องแนะนำซะหน่อยท่านคือใครคะ
ครับ ผมเป็นเอ่อผู้จัดการโรงแรมอยู่
แนะนำตัวเลยค่ะ
Legenda สุโขทัยนะครับ
ค่ะ
คือเป็นโรงแรมที่มาสร้างในสไตล์ของสุโขทัย ตลอดระยะเวลาที่เอ่อเจ้านายของเราเนี่ยมาลงทุนที่สุโขทัยเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ โดยเฉพาะท่านนายกอบจท่านให้ความสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว มันทำให้เราเห็นตลาดเห็นเป้าหมายเห็นความหวังว่าสุโขทัยไปได้สวย
ค่ะ
สุโขทัยมีเรื่องราวที่น่าเที่ยวน่าสนใจอย่างมากมายเลยครับกับถ้าสองวันนี้บอกลึกๆเลยว่า
ค่ะ
unseen สุโขทัยจริงๆ
อ่า
อยากจะบอกว่าวันนี้เราพร้อมแล้วเหลือแต่คุณเท่านั้นที่จะลองเปิดใจและก้าวเข้ามาที่นี่เท่านั้นก็พอแล้ว
ขอให้สุโขทัยได้มีโอกาสสักครั้งแล้วจะรู้ว่าท่านนายกอบจท่านใจกว้างขนาดไหนครับ
อ่า
โอ้โห วันนี้ขอบ ท่านนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีร่ำรวยนะคะ
แล้วก็เลยจากจุดที่เป็นเรื่องของสถานที่พักนะคะ ที่นี่อีกจุดหนึ่งคืออะไรคะ
เป็นชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหมายความว่ายังไงคะ
โดยชุมชนครับ คือจะมีสมาชิกชมรมนะฮะ จัดการเกี่ยวอบรมทุกอย่างในชุมชนทั้งหมด สิบสอง ชุมชนมีของอะไรดีบ้าง
อ๋อค่ะ
เราได้นำเสนอเป็นชุมชนแบบวิถีชีวิตของคนในชุมชน
ค่ะ
เราจะเป็นเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง
ทุกคนในชุมชนก็จะได้รับร่วมกันแชร์สิ่งต่างๆด้วยกันแล้ววันนี้ที่นำมานี่คืออะไรคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นแผ่นพับแสดงให้ถึงว่าเป็นชุมชนทั้งหมด สิบสอง ชุมชนมีอะไรมีของดีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
อ่า
ก็คือใครที่ชอบการท่องเที่ยวในแบบที่ว่าเชิงลึก
ครับผมใช่ครับ
นะคะ เข้าถึงพื้นที่แบบจริงๆไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบชะโงกทัวร์
ครับ ครับครับ
ก็
ใช่ใช่ใช่
ผม
ต้องมาที่นี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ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 
ใช่ไหมคะก็จะได้รับความรู้ในเชิงลึกกันไปแล้วก็นอกจากนี้มีหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นหนังสือ
ปั่นตามฝันสามเส้นทางมรดกโลกอ้า
ตามฝันครับ ครับผมคือ ศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัย
สิบสองชุมชนนี้เป็นชุมชนที่อยู่ที่ตำบลเมืองเก่าเป็น
ได้
ครับ
บริเวณที่ล้อมรอบอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
อ๋อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยก็ไปทำแผนแม่บทนะคะแผนแม่บทเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น
ว้าว ค่ะ
ว่าจะขับเคลื่อนกันอย่างไรบ้างแล้วชุมชนเองก็จะแสดงความเห็นว่าชุมชนนี้เราควรจะเปิดตลาดเจ็ดร้อยปีตลาดโบราณ
อ๋อค่ะ
ชุมชนนี้ควรจะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยจักรยาน
อ๋อ
ซึ่งวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้
ค่ะ
เราก็จะมีการนำชมโดยการปั่นจักรยานรอบๆชุมชนเรียกว่าเที่ยวริมคลองท่องแม่รำพัน
โอ
นะคะเมือง้เก่าสุโขทัยค่ะ
ว้าว น่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ ทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับทุก ๆ ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะเลือกจุดเด่นของตัวเอง
ค่ะ
ว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยมีจุดไหนที่พร้อมจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงจุดขายของตัวเองออกมา
ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยภาพรวมจะออกมาในลักษณะเชิงอนุรักษ์เชิงนิเวศและผสมผสานในเรื่องของสุขภาพเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทยตลอดจนการออกกำลังกายต่างๆตลอดจนอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ครับผม
นะจะจะมีรองรับนักท่องเที่ยวกันตลอดเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในฐานะของตัวแทนจากชุมชนนะคะ การที่ได้รับการสนับสนุนแบบนี้จากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยพี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ว่าคนในในท้องถิ่นรวมๆกันแล้วจะมีจิตใจ
ค่ะ
รักคนบ้านเกิดฮะ
ส่วนในภาคของการเมืองก็จะมีอองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
ค่ะ
มีเทศบาลบ้านกล้วยเทศบาลเมืองเก่าแล้วก็เทศบาลปากแคว
ครับผม
แล้วอบจ.สุโขทัยก็จะดูแลพื้นที่นี้อยู่สนับสนุนชุมชนเพราะว่าเขาเริ่มต้นอย่างดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็สู้ๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ และอีกหนึ่งบูธนะคะที่ตอนนี้เรากำลังสะดุดอยู่ สงสัยว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า ก็คือที่ชุมชนกงไกรลาศนั่นเอง
อ๋อค่ะค่ะชุมชนกงไกรลาศค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องชุมชนนี้กำลังไปรอเราอยู่ที่ตลาดค่ะ
อ๋อ นี่แสดงว่าน นอกเหนือจากจุดตรงนี้ที่เรามีการแสดงสินค้าการแสดงผู้ประกอบการต่างๆ
ใช่
มีตลาดของจังหวัดสุโขทัยด้วย
ใช่เรายกตลาดริมยมนะคะ มาไว้ที่นี่เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอ้งั้นเราไปกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
<laughs> แล้วเรามาถึงที่อำเภอเมืองสุโขทัย
ค่ะ
อีก ยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ เรานั่งรถคอกหมูไปฟรีเลยนะคะ มีบริการฟรีค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ เราจะไปที่ตลาดริมยม สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ของอำเภอกงไกรลาศกันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้สนุกมากเลยคุณผู้ชมค่ะ เราเดินทางด้วยรถคอกหมูใช่ไหมคะท่านนายก
ค่ะรถคอกหมูนี่นะคะ ก็จะเป็นรถที่จะมีที่เฉพาะที่จังหวัดสุโขทัยเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็อนุรักษ์ไว้ตลอดจนในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็นำมาฟื้นฟูเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
และในที่สุดค่ะเราก็เดินทางด้วยรถคอกหมูมาถึงด้านหน้าแล้ว นี่คือตลาดริมยม ที่นี่นี่อายุโอ้โหตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เลยเหรอคะ
ค่ะค่ะ
และที่นี่นี่คือที่จังหวัดสุโขทัยจริงๆนี่จะเป็นตลาดยังไงคะท่านนายกคะ
ลักษณะของตลาดนะคะ ก็จะเป็นตลาดชุมชนนะคะที่มีทั้งชาวจีนชาวไทยตั้งแต่อดีตนะคะ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับเป็นห้องแถวเป็นบ้านที่เป็นพื้นเตี้ยๆเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการค้าขายกันทุกสัปดาห์เหมือนในตลาดที่เราจำลองมาไว้ณที่เทศกาลเที่ยวเมืองไทยแห่งนี้ค่ะแล้วก็ผู้ที่อยู่ในตลาดแม่ค้าแม่ขายก็เป็นชาวบ้านกงนะคะ
ที่นี่เลยค่ะกับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ค่ะ
ของจังหวัดสุโขทัยจริงๆเลยค่ะ จะบอกได้ว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ยร่ำรวยทองม้วนทองพับทองแผ่น
<laughs>
อันนี้ก็คือทองม้วนบ้านกงค่ะ
ทองเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะของจังหวัดสุโขทัย
ค่ะค่ะค่ะชิมสักอันหนึ่งเนาะอ่าค่ะอ่า
ขออนุญาตพี่ด้วยนะ
อ่า
อ่านอกเหนือจากนี้มีอะไรอีก
อันนี้ก็เป็นขนมผิงค่ะ
ค่ะ
ขนมผิงซึ่งเป็นขนมตั้งแต่โบราณนะคะอ่าก็มีเจ้าที่สำคัญสำคัญเรียกว่าขนมผิงแง้มประตูค่ะผู้จำหน่ายเนี่ยก็อายุมากแล้ว
<laughs>
แล้วก็จะขายตามอัธยาศัยผู้ที่อยากจะชิมอยากจะซื้อเนี่ยก็ต้องไปแง้มประตูซื้อ
ค่ะ อ๋อ ไปขอคุณยายอยู่หรือเปล่า วันนี้อยากกินขนมผิงนี่คือตอนนี้ที่บ้านก็ยังทำขนมผิงอยู่ใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ ค่ะ ขนมผิงแง้มประตู
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ของแท้อ่าค่ะค่ะ
ต่อไปก็เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ
แต่สนใจภาชนะที่ใส่เนี่ยค่ะภาชนะที่ใส่เป็นเครื่องเครื่องปั้นดินเผาของสุโขทัย
โอ้
สุโขทัยจะมีชื่อในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาเครื่องสังคโลก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ประยุกต์มาสำหรับการใช้เป็นภาชนะนะใส่เครื่องดื่มสมุนไพรอันนี้ก็สลิ่มเจ้าอร่อยของบ้านกงค่ะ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 
น้ำเครื่องดื่ม เหรอคะเจ้าดังเหรอคะสวัสดีค่ะ
อ่า
ต้องรีบหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้วสอง
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลืออย่างเดียวแล้ว นี่แสดงว่าอร่อยจริงๆนะคะ
<chuckles>
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ และแน่นอนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาก็ดังเรื่องของก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
อ่าก๋วยเตี๋ยวกะลา
ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะของนักท่องเที่ยวที่ถ้ามีโอกาสได้มาสุโขทัยก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ
ค่ะค่ะทอดมันคนสุโขทัยเรียกว่าปลาเห็ดนะ
อ่าปลาเห็ด
ทำ ทำจากปลาฉลาดค่ะไม่มีกลิ่นคาวนะแล้วก็เนื้อเยอะ
อ๋อ นี่เลยนะคะเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตต่างๆ การค้าในแบบวิถีของชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่ในอดีตนะคะสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันคราวนี้เลยสังเกตเห็นอย่างหนึ่งถึงความแตกต่างนะคะของสองสิ่งที่ดูแตกต่างกันสิ้นเชิงแต่เดินทางไปพร้อมกันหนึ่งก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่โอเคเริ่มเปิดให้มีรีสอร์ทต่างๆนะคะการส่งเสริมอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเข้ามาในขณะเดียวกันวิถีชุมชนต่างๆ เหล่านี้ค่ะก็ยังคงดำเนินกันอยู่ต่อไปท่านนายกมีวิธีการในการบริหารอย่างไรคะที่จะทำให้ทั้งสองสิ่งทั้งแบบใหม่แล้วก็แบบเดิมเนี่ยเดินทางคู่ไปพร้อมๆกันได้
คือการที่ให้คนในท้องถิ่นหรือคนสุโขทัยเนี่ยเขารู้จักแล้วก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ ค่ะ
ในความเป็นมาในความเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอันน่าภาคภูมิใจแต่ในขณะเดียวกันเราก็ใส่นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆไปให้กับเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องสื่อไอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซี ที เรื่องของห้องเรียนอัจฉริยะหรือการรอบรู้ที่ก้าวทันสังคมโลกเราต้องให้เด็กควบคู่กันไปเราก็จะเกิดทางเลือกว่าอ๋อสิ่งที่เรามีอยู่นี่มันน่าภาคภูมิใจเขาก็จะรักในสิ่งที่เขาเป็นอยู่รักในชุมชนรักในท้องถิ่นและในขณะเดียวกันเขาก็ทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์แล้วก็เอานวัตกรรมมาผสมผสานกับวิถีชีวิตปัจจุบัน
ค่ะ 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 และแน่นอนนะคะมาอยู่กันที่จุดของเครื่องเงินอีกแล้ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะของวิถีชุมชนของชาวจังหวัดสุโขทัยจริงๆแล้วนะคะเอ่อนวัตกรรมต่างๆ หรือว่าผลผลิตต่างๆในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีหลากหลายมากนะคะท่านนายกคะแต่ว่าสำหรับเครื่องเงินเนี่ยค่ะซึ่งเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมขนาดไหนคะ
ประการแรกเลยค่ะในเรื่องของการสื่อในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าสุโขทัยเนี่ยมีสิ่งดีๆเหล่านี้อยู่มากมายและอีกประการหนึ่งก็คือการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เราใส่ความเป็นมาวัฒนธรรมลงไปในชิ้นงานนี้ด้วยตลอดจนการพัฒนาศักยภาพการรวมกลุ่มของชุมชนตรงนี้เราก็สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรและในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องตลอดมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ตลอดจนในเรื่องของความร่วมมือในภาคส่วนราชการในส่วนของพาณิชย์จังหวัดในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดผู้ใหญ่คุยกันเรื่องเดียวกันค่ะแล้วสินค้าที่ออกมาเนี่ยบอกคุณค่าความงดงามได้ทั้งทางสายตาทางจิตใจแล้วก็การสืบ้ทอดต่อที่ลูกหลานซึ่งเป็นคนในชุมชนเองเขาจะได้รักงานชิ้นนี้แล้วก็ทำด้วยจิตใจอันปราณีตรวมทั้งจะเปิดในส่วนของการสอนโดยเข้าไว้ในหลักสูตรของสถานศึกษาด้วยในเรื่องของการหัตถกรรมทั้งหลาย
โอ ค่ะ ค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะเลยยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าเครื่องเงินที่เห็นว่าสวยด้วยรูปลักษณ์ของเขาเองอยู่แล้วเนี่ยพอได้ทราบถึงที่มาที่ไปถึงความร่วมมือถึงพลังต่างๆแล้วยิ่งทำให้มูลค่าของเขามากจนเรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะจากงานเงินที่เรียกว่าสวยมากๆอยู่แล้วมาถึงตรงนี้เป็นงานทองกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
ทองสุโขทัยมีความสำคัญหรือมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะ
เป็นทองจากช่างฝีมืออันปราณีตค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาใส่ฝีมือลงไปในชิ้นงานกับการถักการทอเนี่ยค่ะ ด้วยใจของความเป็นคนสุโขทัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาเนี่ยค่ะ มันการันตีมันสร้างมูลค่าด้วยตัวของสินค้าเองค่ะ
อืมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วงานเงินกับงานทองเนี่ยคือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยก็ให้การสนับสนุนคือคู่กันมาเลย
ค่ะค่ะ
คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่นี่คือชาวบ้านนี่คือเขาทำอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะเงินกับทอง
หมู่บ้านเงินทองเนี่ยจะอยู่ที่ศรีสัชนาลัยเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะอ่าแล้วก็คนส่วนใหญ่ทั้งเงินทั้งทองเนี่ยก็ก็มักจะเป็นญาติพี่น้องกัน
อา
เรื่องของการค้าขายไม่ได้แข่งแย่งกันส่งเสริมกันร้านฉันมีอันนี้ร้านเธอมีอันนี้บอกกันต่อไปต่อไป
อา อ๋อค่ะ
ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกอบอุ่นใจ แล้วก็รับรู้ข้อมูลต่างๆมากขึ้น
ค่ะ
ส่งเสริมการขายให้แก่กันและกัน
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นการค้าขายที่อบอุ่น
ไม่ใช่การแย่งชิงแต่คือการแชร์การช่วยเหลือกันให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้ไปพร้อมๆกัน
ใช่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 
นี่เลยนะคะเราได้ฟังไปแล้วนะคะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเนี่ยให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนของชาวศรีสัชนาลัยเนี่ยสามารถดำรงนะคะเรียกว่าวิถีของการทำเครื่องเงินเครื่องทองมาจนถึงปัจจุบันนะคะได้รับความร่วมมือแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างคะกับผลที่ได้รับ
ค่ะ ก็ส่งผลทำให้ยอดขายของเราก็ดีนะคะ อย่างเช่นงาน โอท็อป ที่ผ่านมาก็โอเคอยู่ค่ะ แล้วมาในงานนี้ท่องเที่ยวไทยก็ถือว่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ
อ๋อ
ทำให้ทุกคนได้รู้จัก อ่า ทองสุโขทัย ซึ่งเป็นทองโบราณของเราค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็นอกเหนือจากงานเครื่องเงินเครื่องทองนะคะยังมีอีกหนึ่งงานที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุโขทัยต้องให้ท่านนายกแนะนำหน่อยว่านี่คืออะไรคะ
อ๋อค่ะนี่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ในสมัยอดีตก็บอกว่านี่คือเครื่องสังคโลกนะคะเครื่องสังคโลกในสมัยโบราณมีทั้งลวดลายแล้วก็สีสันที่ลงยาไว้
อ๋อ ค่ะ
ตลอดจนเมื่อสืบมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะเป็นที่นิยมอยู่มาก เราก็พยายามบอกคนสุโขทัยว่าสิ่งที่เราทำใหม่เพื่อการค้าขายเนี่ยเราก็บอกลูกค้าเขาตรงๆว่าอันนี้เป็นการอนุรักษ์และก็เป็นของที่ทำใหม่ เป็นของใช้เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะถามหน่อยดีกว่าค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะลูกค้าของเราเนี่ยเขาจะเลือกซื้อเครื่องสังคโลกในแนวของงานแบบไหน
ค่ะ ก็ทุกแนวอะค่ะ จะเป็นของใช้ก็มี รูปเคารพก็มีค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของงานสังคโลกแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเห็นจริงๆเนี่ยต้องไปชมที่ไหนคะท่านนายก
ค่ะที่สุโขทัยเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอเมืองนะคะตำบลเมืองเก่าสุโขทัยมีหลายร้านทีเดียวตลอดจนที่ศรีสัชนาลัยแล้วก็สวรรคโลกค่ะ ก็อีกมุมหนึ่งของสุโขทัยนะคะกับอาหารสุขภาพที่เรียกว่าข้าวเปิ๊บหรือก๋วยเตี๋ยวพระร่วงค่ะ
โอ้โฮ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไร้น้ำมันนะคะเพราะทุกอย่างจะสุกด้วยไอน้ำไม่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวตลอดจนเป็นพวกผักปลอดสารพิษค่ะ
เหรอคะ โอ้ ค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครจะมานะคะ ต้องต่อคิวกันนิดนึง นี่ขนาดวันนี้วันแรกนะคะอู้คิวยาวมากคุณผู้ชมค่ะ
คิวยาวมากเลยอ่าค่ะค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างจำลอง แต่ว่าถ้าใครอยากทานแบบจัดเต็มจริงๆ ก็ต้องไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
สุโขทัยค่ะบ้านตึกนะคะนาต้นจันทร์นะคะจังหวัดสุโขทัยศรีสัชนาลัยค่ะที่เดียวเท่านั้นค่ะของแท้ค่ะ
เรียกว่า ครบเครื่องจริงๆนะสุโขทัยนะคะ ทั้งในส่วนของผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมอาหารนะคะ
ค่ะ
วิถีชาวบ้านแล้วก็ความน่ารักเป็นกันเองนะคะ อบอุ่นของทุกคนในจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ได้เห็นความอบอุ่นแบบนี้แล้วค่ะสุดท้ายค่ะเราอยากจะให้ท่านนายกช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่หน่อยค่ะ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะจังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นจังหวัดที่ มีมรดกอันล้ำค่าทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทั้งในเรื่องของหัตถกรรมทั้งในเรื่องของอาหารการกินและที่สำคัญยิ่งนะคะชาวสุโขทัยทุกคนนะคะพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านเพื่อสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกท่านที่มาเยือนจังหวัดสุโขทัยตลอดไปพบกันที่สุโขทัยนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติพาเราชมงานต่างๆแล้วก็ของเรา
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
และนี่ก็คือน้ำใจของคนสุโขทัยนะคะ
อุ้ยน่าทานมาก
ข้าวเปิ๊บหรือก๋วยเตี๋ยวพระร่วงค่ะพบกันที่สุโขทัยค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งดีๆของจังหวัดสุโขทัยค่ะที่ครั้งนี้ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับงานเทศกาลท่องเที่ยวไทยนะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้ค่ะแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าความพิเศษทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปทั้งรายการนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะของของดีในจังหวัดสุโขทัยแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าสุโขทัยนั้นมีเสน่ห์อย่างไรนะคะและชวนหลงไหลแก่นักท่องเที่ยวขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองที่จังหวัดสุโขทัยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะของรายการที่นี่สุโขทัยโดยอบจ.สุโขทัยแต่ครั้งหน้าแนนสัญญานะคะว่าจะนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุโขทัยโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนำมาฝากกันแน่นอนค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ